ตำนานน้ำมันพรายสุดเฮี้ยน ถ้าจะพูดถึงของขลังที่มีอิทธิฤทธิ์อันทรงพลังที่ชายหนุ่มหวังจะไขว่คว้ามาครอบครอง และใช้งานกัน โดยเฉพาะพวกชายเจ้าชู้ สิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือ น้ำมันพราย ที่จะทำให้ความต้องการของผู้ใช้เป็นไปตามต้องการ เมื่อผู้สาวใดโดนฤทธิ์ของน้ำมันพรายเข้าไป จะหลงรักหัวปักหัวปามสมใจชาย ว่ากันว่ามันเป็นที่มีอาถรรพ์แรงกล้าอยู่ระหว่างของชั้นต่ำและของชั้นสูง ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการนำไปใช้งาน โดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้โดยผู้มีพลัง หรือมีอิทธิฤทธิ์ อย่างพระครู พระอาจารย์ เช่นในสมัยก่อนที่นำไปใช้ชุบพระแสงดาบ เพื่อให้ทรงพลังอานุภาพ ด้วยการเขียนอักขระด้วยน้ำมันพราย ซึ่งในสมัยปัจจุบันไม่มีการใช้ดาบไม่มีให้เห็นกันแล้ว คงไม่มีใครเดินถือดาบไปมากันเล่นๆ เลยมีการนำน้ำมันพรายมาทำเป็นน้ำหอม เครื่องหอม ให้เป้าหมายได้สูดดมเข้าไปแทน ต้นกำเนิดความของน้ำมันพราย เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆ กันมานานหลายร้อยปี ในหลายๆ ประเทศมักจะมีเครื่องรางอาถรรพ์ต่างๆ ที่มีจุดประสงค์คล้ายแบบเดียวกัน ที่ใช้สำหรับผู้มากรักหวังได้ผู้หญิงที่ประสงค์มาครองโดยใช้เครื่องมือต้องมีฤทธิ์อย่างลาว และอิสราเอ โดยมีสรรพคุณเวอร์วังอลังการขนาดที่ว่านำไปแตะตัวเหยื่อ แล้วนอนรอที่บ้านไม่กี่วัน หญิงสาวคนนั้นก็จะมาหาที่บ้านพร้อมกับความรัก ความหลง และมีความต้องการทางเพศสูง ทั้งนี้การจะได้น้ำมันพรายมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะสามารถทำได้เอง จะต้องใช้ผู้ที่มีวิชาอาคมเก่งกล้า มีจิตใจที่แข็งแกร่งแรงกล้าพอที่จะต่อกรกับผีร้ายทั้งหลาย เพราะน้ำมันพรายพวกนี้จะต้องใช้ชิ้นส่วนของสตรีที่ตายด้วยความทรมาน และกลายเป็นวิญญาณร้ายวนเวียนอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ทั้งนี้จะต้องใช้ชิ้นส่วนใด ส่วนหนึ่งจากทั้ง3ชนิด ชิ้นแรกคือส่วนที่มาจากสตรีที่ตายทั้งกลม ด้วยการโลนน้ำเหลือง และขูดกระดูกบริเวณคาง เส้นผม หัวกระโหลก หน้าผาก มาเคี่ยวจนกลายเป็นน้ำมันพราย ต่อไปคือชิ้นส่วนของสตรีที่ตกน้ำตายมักจะตัดชิ้นส่วนหน้าอก และเครื่องเพชรมาเคี่ยวทำน้ำมันพราย ส่วนที่ว่ามีฤทธิ์ร้ายแรง และเฮี้ยนที่สุด เป็นส่วนของศพสตรีที่ตายท้องกลม ทุกส่วนของร่างกายสามารถนำมาใช้ทำน้ำมันพรายได้ทั้งสิ้น แต่ขึ้นอยู่กับคนทำว่าจะมีจิตแข็งพอที่จะรับมือความเฮี้ยนได้ หรือเปล่า น้ำมันพรายถือเป็นมิลลิลิตรดำชนิดหนึ่ง และขึ้นชื่อว่ามิลลิลิตรดำจะต้องมีราคาที่ต้องจ่าย บางคนอาจจะเจ็บป่วยไข้ อาจร้ายแรงจนถึงเข้าโรงพยาบาล หรือถ้าหนักจริงๆ ก็คือวิญญาณของสตรีที่ถูกนำมาใช้ทำน้ำมันพรายจะมาผิดบัญชีกับผู้ใช้นั่นเอง ดังนั้นการใช้งานจึงขึ้นอยู่กับความเชื่อ และความรับผิดชอบส่วนบุคคล ไม่มีใครรับประกันความปลอดภัยของคุณได้ ดิฉันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ